แหน่งต่อไปนะคะก็จะเป็นบริเวณเนี่ยริมฝีปากล่างนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อปากเนี่ยมันจะเป็นมัดกลมแบบนี้เลยนะคะ จะวนรอบปาก เราจะนวดทีละส่วนนะคะ ส่วนนี้นะคะเราก็จะขูดแบบนี้นะคะ จากตรงกลางมา มุมปากนะคะดึงให้ตึงขูด 20 ครั้งค่ะ พอครบ 20 ใช่ไหม เราจะมานวดคลายตรงร่องน้ำหมากตรงนี้นะคะ เราดึงให้ตึง ดึงให้ตึงนะคะ แล้วก็เขี่ยเลยมันจะสะดุดมากทุกคน 1 สัก 10 รอบนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลังจากนั้นค่ะ มันก็จะมีมัดกล้ามเนื้อตรงนี้นะ เขาจะชี้ลงตรงๆ แล้วก็เฉียงออกมาข้างๆ มันจะซับซ้อนมากค่ะ วิธีการคือให้เราจับนะคะ แล้วก็เขี่ยลงมาตรงๆ 10 นะคะ เฉียงๆ อีก 10 หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะดึงนะคะ ตั้งแต่ส่วนคางเนาะ แล้วก็พยายาม เขี่ยกลมๆเนี่ย เลาะไปตามกระดูกแนวกรอบหน้าเลยค่ะ เนี่ยพอถึงตรงนี้มันจะสะดุดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจุดนี้เป็นกล้ามเนื้อมัดบดเคี้ยวเกิดจากการที่เราเคี้ยวข้าว หรือถ้าสมมติว่าเราเคี้ยวข้างใดข้างหนึ่งเยอะจนเกินไปกล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะแข็งตึงนะคะ เราสามารถนวดแบบย้ำไปได้เลยนะ ตรงนี้ไม่อันตรายนะคะ คลายเขาได้เลย จะทำให้เราสบายหน้าขึ้นนะคะ ลดอาการปวดกรามได้ เราจะเขี่ยแบบนี้นะคะ สัก 5 รอบค่ะ จากคางเลาะไปตามแนวกรอบหน้านะคะ ตรงนี้ถ้าติดก็คือเราขยี้ได้เลยนะ ไปจนถึงติ่งหูนะ 2 3 4 5 หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้ฝั่งไม้พายค่ะ ค่อยๆแซะเราไป เนี่ย ใช้มือดึงช่วยด้วยนะ ถ้าดึงให้ตึงแล้วเรานวดแบบนี้ มันจะทำให้ผิวเรากระชับแล้วก็เฟิร์มขึ้นได้ดีมาก ยิ่งตึงผิวยิ่งกระชับ ยิ่งตึงผิวยิ่งดี ยิ่งตึงผิวยิ่งนวดเราเห็นผลนะคะ ไปเลยค่ะ สัก 10 หลังจากนั้นค่ะบริเวณใต้คางนะเราก็ใช้ฝั่งไม้พายเนี่ย ขูดแบบนี้ได้เลยนะเนี่ยขูดไปตามแนวกรอบหน้าเลยเป็นการเก็บเหนียงนะคะแล้วก็สร้างกรอบหน้าให้คมชัดนะคะ เราก็จะแบบเลาะๆแบบนี้ได้เลยสัก10รอบนะคะ เลาะไปเลยค่ะทุกคน มันจะรู้สึกกึดกึดกึดหรือถ้าใครจะทำตรงเลยก็ได้นะแต่ถ้าเลาะเนี่ยมันจะละเอียดกว่าเนี่ยมันจะได้เขี่ยผังผืดจุดที่มันติดติดตึงๆได้ดีอะค่ะ เมื่อครบนะคะ10รอบแล้วนะคะเราก็ใช้มือปลอบอารมณ์เขาหน่อยนึง เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะไปนวดอีกฝั่งหนึ่ง ริมฝีปากล่าง10เนาะ